ไอ้ เรียบร้อยแล้วทุกคน ข้าวจี่ออกมาก็ถือว่าผ่านนะ ข้าวหลามเอา ขาวจั๊วะแล้วนะโอ้ เสียงสีชมพูนี่ แซ่บๆเหมือนกันเลยพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวซีไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวขอจี่ก่อน สบายดีเนาะพี่น้องทุกคน นี่ก็จะมาเฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะ ก่อนอื่นมันก็คือมาเขา มาเขาไหม้ไว้ก่อนเนาะแล้วสิเอาไปนึ่ง ว่าเราเช็ดแบบให้มันสุกไว้เนาะสิมาเราไปนึ่งก่อน โอเคเนาะ ไปเบิ่งกันหนึ่งเลย ขั้นตอนที่สองเนาะ
เฮ้ยเป็นไงมันปากหวานเนาะ
เกี่ยมบั้งข้าวหลาม ไม่ ขั้นตอนที่สามเนาะเราก็นึ่งข้าว สุกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่คือบั้งข้าวหลามของเราเตรียม น้ำตาลกับกะทิเนาะที่เราจะใช้สองอย่างนี้ แล้วเราจะเอากะทิลงใส่นี่นะกับน้ำตาล ที่ค้นบัดให้มันเข้ากัน โอเคเขาใส่น้ำตาลลงไปนะ ช่วงนี้ ใส่หลายใส่หลายนะ ใส่น้ำตาลหลายหน่อยนึง ให้มันหวาน โอเค ตอนนี้ก่อนนะท่านผู้ชม กะทิเนาะ กะทิเราใส่ครึ่งหนึ่งเนาะใส่เบิดเลย น้ำตาลข้นมา คลุกเข้าให้เข้ากัน โอเคเนาะขอคลุกเข้าก่อน โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่เราห้อยบั้งข้าวหลามแล้ว เราก็เอามาเผาเนาะ ที่เราค้างไว้กับไฟจังซี่เนาะ ให้มันสุกสม่ำเสมอ อืมบั้งข้าวหลามของเราเลยสองสี่หกแปดสิบเนาะ สิบบั้ง บั้งข้าวหลามเนาะเอาไฟ ไฟจะแห้งหน่อยนึงเนาะ ก็ได้ท่านผู้ชม อันบ้านเนาะบรรยากาศก็ลมแห้งขนาดเลย บรรยากาศหนาวๆลมเย็น ลมแห้งเบิ่งไฟลมพัดไฟก็แห้งขึ้นเลย แห้งขนาดเลย เบิ่งลมพัดใบไม้เนาะ ลมโคตรแห้งเลยท่านผู้ชม นี่สิลมหน่อยนึงเนาะ โอเคทุกคนไปเบิ่งตอนเฮาสิชิมให้เบิ่งเลยบัดนี้ถ้ามันสุกเนาะ อันนี้ก็สุกแล้ว อันนี้ห้ามปอกปอกให้เบิ่งเลยนะ เดี๋ยวขอปอกก่อนนะเอามีมีคนจับกล้องนะครับ เดี๋ยว ให้จิให้เบิ่งเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวซิมให้เบิ่งเลยบั้งข้าวหลามเนาะ อื้อหือ ได้การเนาะ อืม แซ่บขนาด แซ่บ สดๆใหม่ๆ อื้อหือ อืม พอดีงามเลย แซ่บอะ ถือว่าผ่านอยู่เนาะเราเฮ็ดนี่ก็ อืม ได้เนาะทุกคน